สวัสดีสบายดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ กับบรรยากาศแห่งการยอมรับสภาพตัวเองนะครับ โดยเฉพาะพอร์ตซิ่งของผมเนี่ยเรียกว่ามันแดงเดือดทุกครั้งที่เปิดพอร์ตออกมาเนี่ยสีแดงสาดหน้าเลยเพื่อนๆ แต่ ท่ามกลาง FUD ท่ามกลางความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นนะครับ ผมก็พยายามจะแยกแยะทีละปัญหาว่ามันมีอะไรที่ผมจะต้องกังวลบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ FOMC meeting ในเรื่องของ ดัชนีราคาผู้บริโภคนะครับที่กำลังจะออก ก็จะมา เล่าให้เพื่อนๆฟังว่าจดอะไรบ้างในโน้ตของผมนะครับ ผมพยายามจะยิ้มในวิดีโอนะเพื่อนๆ ถึงแม้ว่า <laughs> ทำวิดีโอเสร็จเนี่ย <laughs> ผมเปิดพอร์ตมาดูก็ยังจะแบบหน้าบึ้งอยู่นะฮะ แต่พยายามจะนึกถึงสิ่งดีๆที่เรามีในชีวิตเพื่อนๆนะฮะ เรายังมีอากาศหายใจ <laughs> นะเรายังมีสุขภาพหัวจรดเท้าที่แบบโอเคเราวิ่งได้เรากินได้เราเที่ยวได้นะครับ หาหนังหาละครอะไรตลกๆดูได้อยู่นะครับ มาพูดถึงสิ่งที่ผมจดไว้นะครับ 10 มีนาคมนี้จะเป็นในเรื่องของดัชนีราคาผู้บริโภค ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมจะต้องเตรียมใจไว้ว่า ตัวเลขมันไม่น่าจะออกมาสวย มันน่าจะมี FUD เข้ามาขึ้นตาม CNBC CNN เนี่ยทำให้นักลงทุนกลัวนะครับ แต่อย่างน้อยผมอยากจะเตรียมใจไว้นะเพื่อนๆ ก็จดไว้นะฮะ 10 มีนาคมนี้ CPI Data นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนนี้เราเห็นข่าวแล้ว ราคาน้ำมัน ราคาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมีการพูดถึงว่าขึ้นแล้วหรือกำลังจะขึ้นเนี่ยนะฮะ แล้วก็อีกหลายๆอย่างเพื่อนๆ และอีกอันก็จะเป็นในเรื่องของ FOMC meeting นะครับ 15 และ 16 มีนาคมนี้ ธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาจะขึ้นดอกเบี้ยหรือไม่ขึ้นนะฮะ มันก็เป็นประเด็นที่เราสามารถเถียงกันได้จนแบบว่าชั่วกาลปวสาน ก็ไม่มีใครรู้นะฮะ บางฝ่ายก็บอกว่าท่ามกลางวิกฤตอย่างนี้เขาอาจจะไม่ขึ้นก็ได้จะโกหกเหมือนเดิมก็ได้นะครับ บางคนก็บอกว่าก็เขาบอกแล้วไงจะขึ้น ทั้งนี้มันก็จะมี ฝั่งที่กลัวแล้วก็อาจจะถอยทัพกลับมารอหลังวันที่ 15-16 ตอนนี้อาจมีการทยอยเทขายอยู่หรือเปล่านะครับ ก็จับตามองกันไว้ให้ดี แล้วก็ในเรื่องของ ประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับ Executive Order หรือคำสั่ง จากฝ่ายปกครองในเรื่องของคริปโตเนี่ย ตอนนี้มันก็ยังไม่มีวันและเวลาที่เป๊ะออกมานะฮะ แต่มันก็เหมือนกับเป็นเมฆที่อยู่บนหัวเราเพื่อนๆ ที่ไม่รู้ว่าฝนจะตกเมื่อไหร่ ในเรื่องของตอนนี้ สภาพของสงครามความตึงเครียดวิกฤตรัสเซียยูเครนเนี่ย ใน Executive Order นี้เนี่ย มันอาจจะมีการร่างกฎระเบียบกติกามารยาทที่มาเหมือนกับบีบรัสเซียเขาหรือเปล่านะครับ มันก็มีกลิ่นของคนที่เขาประเมินไว้อย่างนั้นนะฮะ ตรงนี้ถ้ามันมีข่าวมีอัปเดตอะไรเนี่ย ผมจะอ่านทุกคำเลยเพื่อนๆ ทุกฉบับทุกบรรทัดเลย แล้วก็จะมาอธิบายเพื่อนๆฟังนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องห่วงจับตาดูอยู่ แล้วก็ในเรื่องของสงครามตอนนี้คงไม่ต้องพูดกันนะเพื่อนๆรัสเซียยูเครน แล้วก็มีตัวกลางอย่างอิสราเอลต้องการจะเข้ามาเป็นตัวกลางนะฮะตอนนี้ก็มีตุรกีก็ต้องการเข้ามาเป็นตัวกลางยูเครนก็ร้องขอความช่วยเหลือจากประเทศจีนนะครับคือทั้งหมดนี้เนี่ย เราใช้เวลาทั้งวันทั้งคืนดูข่าวอดหลับอดนอนนะเพื่อนๆหลายคนก็พยายามจะดูว่าใครถูกหรือใครผิดนะฮะ ทั้งหมดเนี่ยผมบอกได้เลยเพื่อนๆ คือ ถ้าไม่หยุดยุถ้าไม่หยุดยิงถ้าไม่หยุด ในเรื่องของหวังในเรื่องของการขายอาวุธหรือต่างๆนานาเนี่ยนะฮะ มันก็สุดท้ายไม่ว่าจะใครถูกหรือใครผิดเนี่ยผมว่าผลลัพธ์มันก็จะตกอยู่กับตาดำๆตาฟ้าๆนะฮะแล้วมันก็ยังจะมาแบ่งแยกเพื่อนมนุษย์กันอีก ทั้งที่เมื่อปีที่แล้วเรายังไม่หลายคนยังไม่รู้จักเลยยูเครนอยู่ที่ไหนนะเพื่อนๆในทั่วโลกเนี่ยตอนนี้แบ่งแยกกันแล้วโอ้คนนึงอยู่ฝั่งยูเครนคนนึงอยู่ฝั่งรัสเซียนะฮะ คือผมว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องแบบอยู่กันอย่างสงบสุขนะเพื่อนๆในโห2022 เรามาคุยกันเรื่อง เอาระเบิดไปทิ้ง ตามแบบบ้านช่องอย่างเงี้ย ผมว่าไม่ใช่นะครับคือทั้งหมดอะผมว่า ทุกแก๊งอะนะเรียกว่าทั้งแก๊งยุแล้วก็แก๊งจะขายอาวุธแก๊งผลประโยชน์เนี่ยผมว่าทุกคนแหละนะฮะไม่ใช่ว่า มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นพ่อพระอะนะฮะไอ้จุดนั้นอะเข้าใจดีแต่ว่าสำคัญที่สุดคือหยุดยิงด่วนๆเลยอะนะฮะไม่งั้นลำบากแน่นอนถ้ามีเหตุตูมตามขึ้นมาเนี่ยผมบอกได้เลยว่า คือไม่ต้องพูดเรื่องคริปโตเลยเพื่อนๆ แล้วก็ในเรื่องของกลต.สหรัฐอเมริกาเมื่อวานผมก็ดูคำสัมภาษณ์ของประธานกลต.นะครับคุณแกรี่ เกนสเลอร์ แกก็มาพูดในเรื่องของ Exchange ในปีนี้เนี่ยจะต้องออกมาทำทุกอย่างให้ถูกต้องนะ แล้วก็มีโทเค็นเนี่ยเป็นหลักพันหลักหมื่นเลยที่มันตกอยู่ใน category ที่เรียกว่ามันเป็น Security ผมไม่ได้มาตัดสินว่ากล่าวหาว่าเหรียญไหนเป็น Security หรือไม่ใช่ Security นะแต่ดูแล้วเนี่ยดูผ่านตาแล้วเนี่ยมันน่าจะมีหลายเหรียญอยู่เลยที่มันอยู่ใน category นั้นแล้วหวังว่าทาง Exchange เนี่ยจะทำตามกฎระเบียบมาจดทะเบียนให้เรียบร้อยมาหรือเอาออกหรืออะไรประมาณนี้นะฮะท่านก็บอกว่ากฎหมายมันมีอยู่แล้วแล้วมันเป็นกฎหมายเนี่ยเพื่อนๆเขียนตั้งแต่ปี2พ.ศ. 2476อ่ะในเรื่องของ Howey Test นะฮะว่าอะไรเป็น Security หรือไม่ใช่ Security เนี่ย ซึ่ง มันก็เป็นเรื่องเดิมๆที่ก็โผล่ขึ้นมานะฮะ ทำให้หลายคนก็งงว่าเอ๊ะสรุปท่านประธานกลต.พูดถึงเหรียญไหนเนี่ยนะเหรียญเราจะเป็นรายต่อไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะแต่ที่รู้ๆก็คือมันก็มีคนกลัวแล้วก็อาจจะมีแบบทะลึ่งกดขายทำให้ตลาดแดงได้นะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมฆ ก้อนเมฆดำๆนะฮะที่อยู่บน พอร์ตการลงทุนของเรา แล้วก็ในเรื่องของการที่จะ delist หุ้นหลายตัวใน ในกระดานเทรดของสหรัฐอเมริกานะเพื่อนๆ ตรงนี้น่ากลัวนิดนึงนะครับ อาจจะดูเหมือนกับไม่เกี่ยวกับตลาดคริปโตนะเพื่อนๆ แต่มันมีส่วนเกี่ยวนะฮะ ผมอธิบายสั้นๆแบบในมุมมองของผมเลยนะครับว่าถ้าเกิดประเทศจีน หรือตัวแทนของจีนเนี่ยมาเจรจาให้รัสเซียยูเครนเขาสงบสุขได้เนี่ยสงบศึกได้เนี่ยคือจีนเคลียร์ได้อะนะฮะถ้าจีนเขาพาวถึงเขาเคลียร์ได้เนี่ย มันอาจจะทำให้ มันเหมือนกับว่า เขาก็เป็นมหาอำนาจแล้วแบบมาทำอะไรเกินหน้าเกินตานะครับสหรัฐอเมริกาอาจจะมีการ เล่นกำลังภายในแล้วแบบ delist หุ้นจีนหลายตัวเลยอะนะออกจาก ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่ให้เทรดเนี่ยผมว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีการ เล่นกันแกล้งกันอะทั้งสองฝั่งอะนะฮะก็พยายามจะแบบ balance power กันนะฮะตรงนี้จับตาดูให้ดีไม่ใช่ว่าสงครามจบแล้วมันก็จะมีแต่เรื่องดีนะเพื่อนๆคือตอนนี้แก้วมันร้าวแล้วนะฮะแล้วถ้าจีนออกมาเคลียร์ได้เนี่ยผมว่าจะต้องมีอะไร เซอร์ไพรส์เรานะครับคือทางตะวันตกก็ไม่อยากจะดูว่าโหจีนเขาถึงนะเนี่ยเขามาให้ยุติให้ทุกอย่างแบบให้หยุดยิงได้เนี่ยนะฮะจับตาดูให้ดีเพื่อนๆถ้าเกิดมันเกิดขึ้นเนี่ยผมจะมาขยายความอีกทีนะฮะแต่น่ากลัวว่าหุ้นหลายตัวจะถูก delist นะครับ แล้วก็ในเรื่องของประธานเฟด ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะฮะ ลุงเจอโรมโพเวลเนี่ยก็มากดในเรื่องของตลาดคริปโตเคอเรนซี ตอนนี้มันมีข่าวขึ้นมาทั้งที่มันเป็นเรื่องเก่าเล่าใหม่นะฮะ มันมีข่าวที่ถ้าเพื่อนๆจำได้เมื่อปีที่แล้วท่านก็บอกว่าผมไม่ได้มาจะมาแบบว่า ทำลายคริปโตเคอเรนซีนะเพียงแต่ว่าผมเป็นห่วงในเรื่องของ stable coins มันจะต้องมีการ regulate นะครับก็มันก็มีข่าวมาอีกแล้วทั้งหมดนี้เนี่ยที่ผมอ่านมาทั้งหมดเนี่ยเพื่อนๆมันเป็น FUD รวมๆในหัวที่ผมพยายามจะมาแยกออกมาทีละเส้นนะแยกขนมจีนทีละเส้นให้เพื่อนๆเห็นว่าโอเคตอนนี้ถึงแม้ว่าเราจะเครียดแต่เราต้องรู้ว่าปัญหาชีวิตของเรามีอะไรบ้างนะฮะในเรื่องเนี่ยFOMC บ้างCPI data บ้างอะไรบ้างเนี่ยนะฮะก็ พอเราแยกแยะปัญหานี้ได้ออกเนี่ยมันจะทำให้เราแบบโอเค หายใจได้ทั่วท้องขึ้นแล้วก็ พอรู้จังหวะจะโพนว่าอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่วันไหนนะครับ ก็พื้นฐานของทุกเหรียญ ที่อยู่บน top 20 ของ Coin Market Cap เนี่ยเพื่อนๆก็ว่าได้เนี่ยนะฮะ top 20 top 50 เนี่ย มันก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยน มันมีแต่จะมาเปลี่ยนโลกนะครับไม่ว่าจะเป็น Xrp นะครับCardano Bitcoin Ethereum Solana เนี่ยต่างๆนานาเนี่ยมัน พื้นฐานไม่ได้มีอะไรลดน้อยลงเลยเพื่อนๆมีแต่จะดีขึ้นและมีแต่จะยอมรับมากขึ้นเพียงแต่ นะครับในเรื่องของราคาเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ supply และ demand และในเรื่องของสิ่งที่เรา control ไม่ได้เนี่ยมันก็เชื่อว่าผ่านมาเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะครับ ในเรื่องของการแบนหน่วยข่าวต่างๆ วันนี้เราเห็นได้ชัดนะครับ ข่าว TikTok ก็จะแบนรัสเซียจะคว่ำบาตร แล้วก็รู้สึก Facebook ด้วยนะฮะ มีข่าวในเรื่องของโซเชียลมีเดียเนี่ยออกมาเยอะในเรื่องของการ ออก fake news บ้างอะไรบ้างเนี่ย คือเด็กรุ่นใหม่เรารู้ดีนะครับ เด็กรุ่นใหม่เขารู้ดีว่าสิ่งต่างๆ เหล่านี้มันเป็นการแบนเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กลุ่มคน น้อยๆ เท่านั้นเองนะครับกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง เพราะฉะนั้นผมว่าพอหลังจากไอ้วิกฤตตรงนี้มันเบาลงเนี่ยในอนาคตเนี่ยถ้ามันเบาลงเนี่ยในเรื่องของ Web3 ในเรื่องของ decentralized social media เนี่ยมันจะถูกบีบให้ยิ่งรีบพัฒนาให้เร็วที่สุดเพื่อนๆ เพื่อที่ ตาดำๆอย่างเราเนี่ยนะฮะจะได้ มีสิทธิ์ที่จะพูดในสิ่งที่เราอยากจะพูดนะครับ ไม่ต้องมานั่งเป็นห่วง centralized power ที่เขาคอยจะแบนคอยจะตัดคอยจะอะไรเรานะฮะ ก็จับตาดูให้ดีนะครับ มันมีหลายโปรเจกต์เหลือเกินนะเพื่อนๆ พวกโซเชียลมีเดียที่เป็น decentralized นะฮะ ก็เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ในอนาคต ทีนี้สิ่งที่เราทำได้นะเพื่อนๆ ใครที่เครียดๆนะฮะ ก็ลอง เบาๆในเรื่องของการ DCA นะฮะนิดนึงนะ dollar cost average แบบเบาๆหน่อย เพราะว่าเราไม่รู้จริงๆว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น คือผมลุ้นอย่างเดียวนะว่าอย่าให้มีการใช้อาวุธนิวเคลียร์เท่านั้นพอ ที่เหลือเนี่ยมันดูแลลากยาว ลากยาวแน่นอน มันไม่ใช่อะไรที่มาแบบหยุดยิงแล้วแบบ แล้วไงอะ ไอ้ที่มันพังทลายแล้วคือจะมีการขอโทษขอโพยกันแล้วจะหายอะคงไม่ใช่อะนะฮะ ก็ DCA กันเบาๆ แล้วก็ใครที่ อยากจะ ถือระยะยาวก็ stake นะเพื่อนๆ stake เหรียญไว้ ใครที่ทำ lending ก็ทำ lending ระยะสั้นไว้นะ7วัน 14 วันพอไม่ต้องทำยาวๆ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าบางทีมันอาจจะมี flash crash แรงๆเนี่ย สมมติมีข่าวว่ามันมีการใช้อาวุธรุนแรงขึ้นมา แต่ปรากฏวันรุ่งขึ้นพอข่าวมันตกตะกอนมันไม่รุนแรงเนี่ยนะฮะ มันอาจจะแบบมีการแบบลง 20%ขึ้น 20%อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ ลอง ทำ lending แบบระยะสั้นกันไว้นะครับ ใครที่มี stable coins แล้วก็ในเรื่องของสายเกมนะ เล่น play to earn ก็ play to earn กันต่อไปนะเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ถอยตัวออกมาจากการดูกราฟให้น้อยลงออกไป ทำในสิ่งที่ เราทำปกตินะครับ ออกกำลังกายหรืออะไรที่ผมพูดทุกวิดีโอเพื่อนๆนะฮะ ใช้เวลากับครอบครัวออกกำลังกายไปเดินห้างไม่ต้องซื้ออะไรก็ได้นะครับ ไปเดินออกกำลังกายก็ได้นะเพื่อนๆ เอาละวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ <laughs> มาทั้งปรับทุกข์แล้วก็มาทั้งพูดถึงวันสำคัญต่างๆ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ หลักๆใกล้ๆตัวเลยก็จะมีเนี่ยเพื่อนๆ Consumer Price Data นะครับ ดัชนีราคาผู้บริโภคเนี่ย 10 มีนาคมนี้เนี่ยจับตาดูให้ดี แล้วรู้สึกว่าเป็นวันเดียวกันที่ eBay เขาอาจจะออกข่าวว่าเขาจะรับเหรียญคริปโตด้วยหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ น่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรออกมาจาก eBay หรือเปล่านะครับ แล้วก็ข่าวในเรื่องของ Airbnb จะรับคริปโต การ adoption เนี่ยมันการยอมรับมันมากขึ้นนะเพื่อนๆ เพียงแต่ไอ้ข่าวเลวร้ายเนี่ยมันมา เหมือนกับ มาตัดไม่ให้ตลาดมันเลี่ยนอะ <laughs> นะครับ เอาล่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตรายวัน เช่นเคยนะครับเพื่อนๆ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม